ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชื่อตอนว่าการประจบประแจงของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนหลินหยวนวางไข่ไว้ในช่องที่มีฤทธิ์กัดกร่อนของหนามแดงเพื่อให้มันฟักออกมา เขาถ่ายทอดความคิดของเขาให้กับหนามแดงผ่านความผันผวนทางจิตวิญญาณของเขาและในมิช้ามันก็เข้าใจความตั้งใจของเขาเขาใช้เถาวัลย์ไร้หนามห่อไข่ของราชินีผึ้งที่มีฤทธิ์กัดกร่อนกรดไว้ในมือมันไม่ได้วางไว้ในโพรงที่มีฤทธิ์กัดกร่อนแต่เข้าไปในปากกัดกร่อน เมื่อมันกลืนไข่เข้าไปในปากกัดกร่อนหลินหยวนก็ให้อาหารหนามแดงด้วยเนื้อของสิ่งมีชีวิตมิติจากกล่องเก็บ Fay เขาเลือกเนื้อแมลงต่างดาวขั้นสามจำนวนมากที่มีความเป็นกรดสูงและป้อนเข้าไปในปากของมันเมื่อหนามแดงพัฒนาเป็นระดับบรอนซ์หลินหยวนก็ได้เลือกสิ่งมีชีวิตมิติขั้นสามซึ่งคล้ายคลึงกับเนื้อของเหล่าเฟระดับโกลหลังจากนั้นเขาก็เริ่มถ่ายทอดพลังจิตวิญญาณภายในร่างกายของเขาและทำให้ปากกัดกร่อนดูดซับพลังงานของเนื้อหนังอย่างรวดเร็วเมื่อนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนฟักไข่มันก็จะสร้างรังทันที ลินหยวนไม่รู้ว่าจะต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ แต่ก็จะต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนหลังจากผ่านไปทั้งวันหนามแดงก็หยุดกินอาหารอย่างรวดเร็วและดูดซึมพลังงานของเนื้อแมลงมิติขั้นสามด้วยความเร็วปกติเมื่อเห็นเช่นนั้นหลินหยวนก็หยุดการถ่ายทอดพลังงานทางจิตวิญญาณของเขาเข้าไปเขาได้ใช้พลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนมาก เพื่อช่วยให้ปากกัดกร่อนย่อยเนื้อของแมลงมิติในขณะนั้นผึ้งสีเทาขนาดเท่าหัวแม่มือก็คลานออกมาจากกลีบเนื้อของปากกัดกร่อนมันยังดูบอบบางมากแต่เหล็กในสองอันที่ปลายขาของมันและเหล็กในที่ปลายท้องของมันก็ดูแหลมคมหลินหยวนใช้ True Data เพื่อตรวจสอบและพบว่านางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนเป็นประเภทต้นกำเนิดระดับ normal หนึ่งคุณภาพก็ระดับธรรมดาอย่างไรก็ตามเขาประหลาดใจเมื่อมองดูเพราะหนามแดงได้กินเนื้อแมลงมิติขั้นสามจำนวนมากและดูดซับพลังงานจากเนื้อสัตว์ถึงสิบเท่าในหนึ่งวันกล่าวอีกนัยหนึ่งนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนที่เพิ่งฟักได้ใช้พลังงานเนื้อของแมลงมิติจำนวนมหาศาลเพื่อสร้างรังของมันหลินหยวนไม่รู้ว่ามันจะสร้างรังแบบไหนนี่เป็นเพราะเขาไม่สามารถเข้าไปในป่ากัดกร่อนเพื่อดูรังของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนได้อย่างไรก็ตามเขาสามารถสัมผัสได้ผ่านหนามแดงว่ารังไม่เล็กเลยนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนใช้ของเหลวในการย่อยอาหารที่รวมตัวกันเป็นผลึกกรดเพื่อสร้างหลังนี้ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่เมื่อสร้างรังเสร็จหลินหยวนก็สัมผัสได้ถึงหนามแดงซึ่งมีสายสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเขาทำสัญญากับนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนเขาไม่รู้ว่าจะเลือกทำสัญญาแบบไหนกับหนามแดงทันที หลังจากสร้างรังของมัน ความสัมพันธ์ตามสัญญานี้สามารถเข้าถึงได้ในระดับใด ในขณะนั้นหลินหยวนพบว่าสัญญาระหว่างหนามแดงและนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนนั้นรุนแรงมาก หนามแดงทำตัวราวกับเป็นราชินี ผู้ดูถูกโลก และทำให้นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อน เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่จะต้องรับใช้เธอ ในขณะนั้นหลินหยวนก็รู้สึกได้ว่านางพญาผึ้งที่เพิ่งจะฟัก ได้ปลดปล่อยสัญญาทางจิตวิญญาณเพื่อทำให้หนามแดงพอใจ มันช่างไร้ยางอายเสียกว่า Fay ใดๆ หลินหยวนไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนได้ เนื่องจากภารกิจหลักของเขาคือการเพิ่มระดับ หนามแดงสั่งให้นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนบินไปยังฝ่ามือของหลินหยวน ในขณะที่เขาสงบลง หลินหยวนนำมันไปยังมิติสปิริตร็อกและปรับปรุงผึ้งราชินีกรดกัดกร่อน สีเทาและอายุน้อยนี้ มันพัฒนาอย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือของจิตวิญญาณที่ร่ำรวยภายในมิติ Normal Elite Elite Epic Bronze Bronze Legend Silver เขาหยุดเมื่อเขาเลี้ยงนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนเป็นระดับโกล เมื่อมาถึงจุดนี้ ในที่สุดหลินหยวนก็มี Fay ระดับโกล และได้รับการพิจารณาว่ามีพลังในการต่อสู้ของผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดในหมู่คนรุ่นใหม่ เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในการพัฒนานางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนเป็นระดับโกลในมิติสปิริตล็อก เมื่อหลินหยวนดูเวลาบนโทรศัพท์มือถือของเขา เขาก็พบว่า เขาใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ วันในการพัฒนา Fay หนึ่งตัว Fay จากระดับธรรมดาหนึ่งส่วนสิบกลายเป็น Fay ระดับโกหนึ่งส่วนสิบ และคุณภาพระดับ Legend นี่เป็นผลมาจากการที่เขาพัฒนามันด้วยความพยายามทั้งหมดของเขาในมิติสปิริตล็อก เมื่อเขาต้องการที่จะวิวัฒนาการนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนจากระดับโก เขาก็ตระหนักว่าเขาไม่สามารถทำได้ในตอนนี้ เขารู้ว่าเขาสามารถทำได้อย่างง่ายดายก็ต่อเมื่อเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณระดับ B เขาก็พอใจมากที่เขาสามารถพัฒนาเป็นระดับโก และคุณภาพระดับ Legend ได้ แม้ว่านางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนจะอยู่ที่โกระดับหนึ่ง แต่ก็มีพลังต่อสู้มหาศาล ในขณะที่หลินหยวนมองไปยังพญาผึ้งกรดกัดกร่อนระดับโกในมือของเขา เขาก็อดที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ว่า มันเป็นเฟระดับโกตัวแรกของเขา ความรู้สึกของความสำเร็จในการพัฒนาชีวิตได้ชะล้างความเหนื่อยล้าใน ยี่สิบ วันที่ผ่านมานี้ออกไป เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงระดับจิตวิญญาณของเขา ปัจจุบัน นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อน มีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร มีลำตัวเรียวยาว มีความแวววาวของโลหะสีแดงเข้มซ่อนอยู่ ด้วยเครื่องหมายสีเขียวเข้มแปลกๆ แสดงให้เห็นถึงความงามที่น่ากลัว มันมีเหล็กในสองอันที่หน้าขา และเหล็กในยาวบางสองอันที่หน้าท้อง ครีบหน้าของมันมีความหนาในขณะที่เหล็กในช่องท้องนั้น แหลมคมและเรียวยาว และก็ยังมีแสงสีเขียวที่น่าขนลุก นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนบินไปรอบๆหลินหยวนด้วยความรัก ก่อนที่จะกลับมาอยู่ในมือของเขา จากนั้นเขาก็รู้สึกได้ว่ามันเปล่งประกายด้วยความกระตือรือร้นที่จะเห็นหนามแดงหลินหยวนอดไม่ได้ที่จะตัดพ้อในใจว่ามันช่างเป็นพวกประจบสอพลอจากนั้นเขาก็ออกจากมิติสปิริตล็อกพร้อมกับนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนระดับโกแม้ว่าจะอยู่ในระดับโกแต่ก็ยังต้องระมัดระวังที่จะทำให้หนามแดงพอใจเหมือนเดิมในความรู้สึกของเจ้าของบ้านหนามแดงรู้สึกเย็นชาต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนอย่างไรก็ตามนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนก็ไม่ได้รังเกียจราวกับว่าไม่เห็นหนามแดงสนใจมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันอาจจะเป็นของขวัญที่มีค่าสำหรับมันนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนบินไปมาอย่างมีความสุขท่ามกลางเถาวัลย์เต้นรำของหนามแดงและบางครั้งก็ร่อนลงมาบนโพรงที่มีฤทธิ์กดกัดกร่อนของดอกไม้สีแดงที่คล้ายกับกุหลาบของหนามแดงเพื่อพักผ่อนในขณะนั้นหลินหยวนก็ตรวจสอบข้อมูลด้วยทักษะ True Data อย่างรอบคอบ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดชื่อตอนว่าความโหดร้ายของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนหลินหยวนตั้งหน้าตั้งตาดูข้อมูลของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนระดับโกคุณภาพระดับ Legend ชื่อ Fay นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนสายพันธุ์เฟ เวสพิเด บักโลเซลาประเภทเฟ ประเภทต้นกำเนิดและพิษทักษะ ปีกลอบเร้นกระพือปีกด้วยความถี่สูงปีกสะท้อนแสงที่กระพือปีกอย่างรวดเร็วช่วยให้นางพญาผึ้งกดกัดกร่อนสามารถลอบเร้นได้เหล็กในทะลวงกระดูกเหล็กในที่หมุนได้อย่างหนักและแรงกระแทกรุนแรงทำให้เกิดการบาดเจ็บอย่างรวดเร็ว ทักษะดักแด้ปรสิตเหล็กในของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนสามารถปล่อยดักแด้ที่ฟักตัวเร็วเข้าสู่ร่างกายของเป้าหมายในขณะที่กัดทักษะตัวอ่อนกลืนกรดด้วยกรดที่เพียงพอนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนจะฟักตัวอ่อนที่กลืนกรดจำนวนมากซึ่งสามารถใช้เป็นอาหารเพื่อฟื้นฟูพลังงานและพิษที่บริโภคเข้าไปอย่างรวดเร็วทักษะโจมตีพิฆาตสองเหล็กในทั้งสองมีพิษกัดกร่อนจากกรดสองชนิดที่แตกต่างกันหากเหล็กในโดนส่วนเดียวกันของเป้าหมาย พิษทั้งสองชนิดจะสลายส่วนของเป้าหมายในทันที เมื่อหลินหยวนเห็นความสามารถของนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนเขาก็อดไม่ได้ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นนักบูที่โหดร้ายจริงๆปีกรอบเร้นสามารถเพิ่มความสามารถในการซ่อนตัวได้อย่างมากหนามแดงและนางพญาผึ้งกดกัดกร่อนเป็นการรวมกันที่ยอดเยี่ยมหนามแดงจะปล่อยสปอร์ออกมาเพื่อวางลูกสมุนและกระจายออกไปในทะเลดอกไม้ในกรณีที่ไม่มีเนื้อจำนวนมากหนามแดงก็จะใช้พลังงานจากร่างกายเพื่อกระจายทะเลดอกไม้ดังนั้นในทะเลดอกไม้จึงไม่น่าตกใจเหมือนในเมืองมิลสโตนเมื่อต่อสู้ในเครือข่ายดวงดาวหนามแดงซึ่งปัจจุบันเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทต้นกำเนิดระดับบรอนซ์สามารถแข่งขันกับเฟระดับซิลเวอร์ด้วยทะเลดอกไม้ได้ อย่างไรก็ตามการเติบโตของโลกสปอร์สมุนไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อให้โจมตีโดยตรงแต่มันเป็นความสามารถในการควบคุมภาคสนามทะเลดอกไม้ที่หนามแดงสร้างขึ้นสามารถกำจัดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้เป็นอย่างดีในขณะนั้นนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนที่ใช้ปีกลอบเร้นจะเป็นมือสังหารที่สมบูรณ์แบบเหล็กในจะเจาะกระดูกสามารถเจาะทะลุเกราะของเหล่า Fay ได้เป็นอย่างดีและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อกระดูกของเป้าหมาย อย่างไรก็ตามสายตาของหลินหยวนประทะเข้ากันกับทักษะดักแด้ปรสิตช่างเป็นความสามารถที่โหดร้ายจริงๆหลินหยวนได้ตรวจสอบเหล็กในของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนและพบว่าพวกมันเป็นโพรงเขาคิดมาตลอดว่ามีการใช้เหล็กในกลวงในการฉีดกรดเข้าไปในร่างกายของเป้าหมายแต่เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าพวกมันจะปล่อยดักแด้ปรสิตที่ฟักออกมาในร่างกายของเป้าหมายในไม่ช้ามันมีสภาพเดียวกันกับการเติบโตของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนดักแด้จะค้นหาเนื้อเยื่ออวัยวะที่เป็นกรดมากที่สุดในร่างกายของเป้าหมายโดยอาศัยสัญชาตญาณของมันก่อนที่จะเจาะเข้าไปเพื่อฟักไข่นี้คล้ายกับเป็นการบอกว่าเมื่อนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนฉีดเข้าไปในร่างกายของเป้าหมายดักแด้ที่ฟักออกมาจากไข่จะเจาะเข้าไปในกระเพาะอาหารของเป้าหมายตามสัญชาตญาณของมันจากนั้นดักแด้ก็จะฟักออกมาด้วยความช่วยเหลือของกรดในกระเพาะอาหารดักแด้ปรสิตจะทรมานแบบไหนกับเป้าหมายที่ถูกกาฝากความเจ็บปวดจากการฉีกขาดของหนังและเนื้อและการเจาะเข้าไปในกระเพาะอาหารเป็นสิ่งที่หลินหยวนไม่สามารถจินตนาการได้นอกจากนี้ดักแด้ปรสิตที่ฟักในกระเพาะอาหารจะดูดซับกรดในกระเพาะอาหารและสารอาหารจำนวนมากจากร่างกายของเป้าหมายหลินหยวนรู้ว่ากรดและพลังงานที่กรดกัดกร่อนราชินีผึ้งดูดซึมจากปากกัดกร่อนของหนามแดงได้มากเพียงใดแม้ว่าสิ่งมีชีวิตธรรมดาจะมีพลังงานจำนวนมหาศาลในร่างกายพวกมันก็จะมีกรดมากขนาดนี้ได้อย่างไรการดูดซึมกรดในกระเพาะอาหารจำนวนมากจะทำให้กระเพาะอาหารของเป้าหมายถูกทำลายและเหี่ยวลงหากดักแด้ปรสิตที่ฟักออกมารู้สึกว่ากรดในกระเพาะอาหารไม่เพียงพอมันจะเจาะเข้าไปในอวัยวะอื่นๆเพื่อดูดซับกรดหากกรดในร่างกายของเป้าหมายไม่ถึงสภาพการฟักไข่ก็จะไม่ฟักเป็นตัวอย่างไรก็ตามร่างของเป้าหมายอาจจะถูกทำลายจนไม่สามารถรับรู้ได้แต่ถ้ากรดในร่างกายของเป้าหมายเพียงพอที่ดักแด้ปรสิตจะฟักเป็นตัวมันก็จะคล้ายกับการฟักตัวของศัตรูดักแด้ปรสิตจะแตกออกจากร่างกายของเป้าหมายตามคำสั่งของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนความสามารถของดักแด้ปรสิตนี้โหดร้ายและน่ากลัวแน่นอนว่าดักแด้ปรสิตมีจุดอ่อนของตัวเองนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนจะต้องเจาะเข้าไปในผิวหนังชั้นนอกของเป้าหมาย เพื่อที่จะปล่อยดักแด้ปรสิตเข้าสู่ร่างกายของเป้าหมายได้อย่างไรก็ตามเหล็กในเจาะกระดูกสามารถแก้ไขจุดอ่อนนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบฟังก์ชันทำลายการป้องกันของเหล็กในทะลวงกระดูกช่วยให้นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อน ปล่อยดักแด้ปรสิตใต้ผิวหนังชั้นนอกนอกจากนี้เถาวัลย์เจาะเกราะของหนามแดงก็สามารถทะลวงเกราะได้เช่นกันหลินหยวนไม่เคยเข้าใจว่านางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนมีชื่อนี้ได้ยังไงแต่หลังจากได้เห็นตัวอ่อนกลืนกรดในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไม นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทต้นกำเนิดที่โหดร้ายอย่างยิ่งด้วยธรรมชาติ นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนให้กำเนิดดักแด้ในรังที่สมบูรณ์ แต่ดักแด้ทั้งหมดไม่มีอะไรมากไปกว่าการปันส่วนให้เธอฟื้นคืนชีพ เนื่องจากตัวอ่อนที่กลืนกรดเหล่านี้มีความแข็งแกร่งของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนด้วย ในการต่อสู้จึงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่วิธีการฆ่าที่ทรงพลังที่สุด แต่มันเป็นทักษะพิเศษที่เรียนรู้จากระดับบรอนซ์ ทักษะโจมตีพิฆาตสอง นางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนมีเหล็กแหลมสองอันที่หน้าท้อง ซึ่งมีพิษสองชนิดที่แตกต่างกัน พิษของผึ้งที่มีพิษร้ายแรงเหล่านี้ อาจจะไม่ได้มีพลังที่จะฆ่าด้วยตัวมันเอง แต่หากโดนเข้าแล้วแล้วก็ ร่างกายของเป้าหมายจะสลายทันที ในส่วนที่สัมผัสกับพิษ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดของการโจมตีพิฆาตสอง คือว่ามันไม่จำเป็นต้องเจาะเกราะ แม้ว่าเหล็กในของมันจะฉีดสารพิษทั้งสองเข้าไปในเกราะของเป้าหมายได้ แต่พวกมันก็สร้างปฏิกิริยาขนาดใหญ่ ที่จะทำให้ชิ้นส่วนของเกราะของเป้าหมายสลายไป จากนั้นหลินหยวนก็ได้ทดสอบทักษะโจมตีพิฆาตสองของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อน เขามองไปยังส่วนผสมทางจิตวิญญาณโลหะที่สึกกร่อน และสลายตัวในมือของเขา และได้รับความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับพลังของทักษะพิเศษของมัน หากนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนต่อยเฟประเภทการป้องกันระดับแพลทินัมที่ไม่แข็งแรงมากด้วยเหล็กในที่ท้องของมัน ชิ้นส่วนที่สัมผัสจะสึกกร่อนอย่างรุนแรง และถึงกับสลายหายไป อย่างไรก็ตาม มันเป็นเรื่องยากสำหรับมันที่จะโจมตีส่วนหนึ่งของเฟระดับแพลทินัมถึงสองครั้งด้วยเหล็กใน ลินยวนรู้สึกยินดีกับนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนระดับโกเต็มหนึ่งส่วนสิบและคุณภาพระดับ legend เมื่อเห็นมันกระพือปีกท่ามกลางเถาวัลย์ของหนามแดง ด้วยท่าทางผ่อนคลาย เขาก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงความโหดร้าย ที่อยู่เบื้องหลังของนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล็กในตรงท้องสองอันที่สามารถใช้การโจมตีพิฆาตสองได้ ดังคำกล่าวที่ว่าไม่มีอะไรจะพิเศษมากไปกว่าเหล็กใน โดยธรรมชาติแล้วนางพญาที่มีหน้าที่สร้างอาณานิคมในรัง ซึ่งไม่ใช่กรณีของผึ้งราชินีกรดกัดกร่อน มันสร้างลูกหลานที่เรียกว่าตัวอ่อนกลืนกรด ซึ่งเป็นอาหารบรรเทาทุกข์ที่ได้รับการบันทึกไว้ล่วงหน้า เมื่อนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนพยายามที่จะทำให้หนามแดงพอใจ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพวกประจบประแจงที่ซื่อสัตย์ที่สุดเลย แต่มันก็โหดร้ายกับลูกหลานและศัตรูของมันเอง ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นความขัดแย้งยังไง แต่ความขัดแย้งนี้ก็น่าสนใจมาก ลินหยวนยืดร่างกายของเขาและเก็บหนามแดง รวมไปถึงนางพญาผึ้งกรดกัดกร่อนกลับไป ซึ่งอยู่ในร่างกายของหนามแดง กลับเข้าไปในกล่องเก็บเฟไดมอนด์รูปใบไม้ ทั้งคู่ต้องการสารอาหารที่ดี และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขา ลินหยวนไม่ได้เลือกที่จะพักผ่อนเลย แต่เรียกฉีมี่ออกมา มันดูงุนงงเล็กน้อยเมื่อถูกอัญเชิญ มันเคยคึกคักและยึดติด อย่างไรก็ตามมันขมวดคิ้วด้วยการแสดงออกที่ยากลำบาก ซึ่งทำให้ลินหยวนกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำไมฉีมี่ถึงดูสิ้นหวังจัง